และนี่นะฮะคือ iPad Gen สิบเอ็ด ครับ ที่ผมได้ลองอัปเดตเป็น iPad OS ยี่สิบหก แล้วตัว Public Beta แล้วด้วย เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นกันดูครับว่ามันโอเคไหม มีลูกเล่นอะไรมาใหม่ไหม สมมุติถ้าซื้อ iPad Gen สิบเอ็ด แล้วอัปเดตเป็น iPadOS ยี่สิบหก เนี่ย มันจะโอเคไหม เดี๋ยวไปดูกันฮะ อันนี้นะครับผมลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับกับ iPadOS ยี่สิบหก นะฮะบน iPad Gen สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นณตอนนี้ของ iPad นะครับราคาน่ารักคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับก็ลองใช้ตั้งแต่ตัวที่เป็น Developer Beta เนาะจนตอนนี้มาเป็น Public Beta แล้วก็ยังถือว่าโอเคครับใช้งานได้แล้วก็ตัวเนี้ยน่าจะใกล้เคียงกับที่ทุกคนจะได้ใช้มากที่สุดแล้วนะครับผมณปัจจุบันนี้เนาะก่อนไปดูรีวิวนะครับมาเช็คชื่อกันหน่อยดีกว่าว่าใครได้ไปต่อใน iPadOS ยี่สิบหก กันบ้างนะครับ iPadOS ยี่สิบหก นะครับรองรับ iPad รุ่นตั้งแต่ iPad Gen แปด ขึ้นไป รวมถึง iPad mini Gen ห้า ขึ้นไป iPad Air Gen สาม ขึ้นไป iPad Pro ครับตั้งแต่ สิบเอ็ด นิ้ว Gen หนึ่ง สิบสองจุดเก้า นิ้ว Gen สาม แต่รอบนี้นะครับตัดรุ่นเก่าออกไปแล้วนะฮะตั้งแต่ iPad Gen เจ็ด เนี่ยนะครับที่ใช้ชิป เอ สิบ เนี่ยไม่ได้ไปต่อกับ iOS ยี่สิบหก นะครับผมเพราะว่าระบบใหม่เนี่ยนะฮะต้องการชิปตั้งแต่ เอ สิบสอง ขึ้นไปครับผมถึงจะใช้งานได้ครับส่วนฟีเจอร์ Apple Intelligence ที่มากับ iPadOS ยี่สิบหก นะครับจะต้องเป็น iPad ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน ขึ้นไปนะครับหรือ เอ สิบเจ็ด Pro ขึ้นไปนะครับถึงจะใช้งานได้ฮะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือมีการปรับแต่งลูกเล่นเล็กน้อยนะครับมีการใส่ตัวหนังสือเห็นปะ Liquid Glass นี่มันก็จะยืดได้นี่เป็นตัวยาวๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดจะให้ชัดมันต้องเป็น wallpaper อีกอันหนึ่งคืออันนี้อ่าอันนี้เป็น wallpaper ของ Liquid Glass นะครับผมพอเป็น wallpaper default มันอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับตัวหนังสือให้เป็น Liquid Glass แบบเนี้ยแล้วเวลาเราจับขยับอ่ะมันก็จะขยับตามเป็น Depth Effect อ่าน่ารักเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าปรับแต่งอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยก็คือตัวนาฬิกาตรงนี้นี่เราสามารถที่จะปรับให้มันเป็นแบบว่า Liquid Glass ได้นะครับแล้วก็ยืดหดได้นะฮะมันก็จะใสๆเห็นด้านหลังนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะยืดตัวเลขนาฬิกาอย่างเงี้ยให้มันยาวให้มันดูออกเลยว่าเป็น iPadOS ยี่สิบหก เนี่ยจะต้องเป็นฟอนต์นี้เท่านั้นนี่อันแรกสุดแต่ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยจะยืดไม่ได้เห็นปะอันนี้ก็ยืดไม่ได้เนี่ยมันจะมันจะไม่มีปุ่มให้ยืดตรงนี้นี่ซึ่งมันก็ต้องปรับตัวหนังสือให้หนาๆหน่อยนะครับเพื่อให้เห็นเอฟเฟกต์ Liquid Glass เนาะอ่าประมาณนี้ผมกลับไปเป็นอันเดิมก่อนนี่ตึ๊ดโอเคไปดูข้างในบ้างนี่นะฮะอันนี้ก็คือหน้าตาด้านในที่มันจะมีความเงาขึ้นนี่หน้าตาต่างๆเนี่ยมันจะมี reflection อะไรต่างๆของ Effect Liquid Glass มากขึ้นนะครับปรับได้ด้วย Edit Customize Clear นี่มันก็จะเป็นแบบใสอย่างนี้ที่ทุกคนอยากใช้กันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันรู้เรื่องนะ มันมองรู้เรื่องนะครับ มันไม่ได้แบบว่า เออเลือนลางขนาดนั้นอะ่ะ มันยังมองรู้เรื่องอยู่นะฮะ นี่ อันนี้คือหน้าตาของตัว Control Center นะครับ ก็จะเป็น Liquid Glass แหละ แล้วจะเห็นว่ามีปุ่มตรงนี้ ปุ่มอันนี้ เรามี Stage Manager ใช้แล้วนะฮะ ปกติเนี่ยถ้าอยากใช้ Stage Manager ต้องเป็น iPad Air ขึ้นไป ต้องจ่ายแพงนะฮะ แต่ถ้าอันเนี้ยเรามี Stage Manager ให้ใช้แล้วนะครับผม ไม่ เราจะคุยเรื่องนี้ก่อน Windows Apps ก็คือเราสามารถที่จะเปิดหลาย ๆ อันซ้อนกันได้ อย่างอันนี้ผมลองเปิดปฏิทินขึ้นมาใช่ปะแล้วถ้าเกิดผมอยากที่จะหดมันลงก็เนี่ย มันจะมีขีดอยู่ข้างล่างตรงนี้ ตึ๊กนี่ แล้วก็จะมีเป็น control อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสามสีเหมือนใน Mac เลยแฮสามารถที่จะพับลงไปได้ พับลงไปสิลูก ปิดปากกาสามารถที่จะพับลงไปได้วืบ เปิดขึ้นมา หรือว่าจะขยายใหญ่เหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าจะออกเลยก็ได้ แล้วออกคือออกเลย คือปิดแอปเลยนะครับผม ทีนี้ด้านบนครับ ก็จะมีตัวเมนูให้ใช้ เหมือนใน Mac เลย ตรงเนี้ยดีมาก เนี่ย edit ได้ มี tools ให้ใช้มากมาย ปรับ format จากตรงนี้ได้ มันจะมีเมนูข้างบนให้ใช้นะครับ เยอะแยะมากมาย ปรับแต่งได้ ตรงเนี้ยเจ๋งมาก ซึ่งแอปอื่นก็ทำได้ อ่ะ นี่เราหดมานี่ไว้ตรงนี้ เปิดเครื่องคิดเลขอันนึง เนี่ย ปั๊บ ตรงนี้ เนี่ย calculator ก็มี นู่นนี่น่าให้ใช้เหมือนกันนะครับ setting ได้ด้วย นี่เข้าไปปรับแต่งได้นะครับผม นี่ อันนี้ก็หดได้นี่ ปั๊บ อ่า อันนี้ เนี่ย เปิดซ้อนกันสามอันเลย เห็นปะเราซ้อนกันได้ กดอันไหน อันนั้นก็จะขึ้นมาข้างหน้า เห็นไหม หรือเปิดเบราว์เซอร์ อ่านี่ สมมติผมเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา เนี่ยมันจะชอบมีปัญหาติดไปติดอยู่ตรงเนี้ยต้องพยายามดึงลงมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้โอเคดีสำหรับผมโดยรวมถือว่าลื่นดีนะ อ่า เนี่ยเปิดซ้อนกัน สามสี่ อันแล้วเนาะ ก็เปิดได้เนี่ย ปรับได้ แล้วก็สามารถที่จะนั่งคิดเลขไปด้วย ดู YouTube ไปด้วย หรือว่าเวลาที่แบบว่าคุณจะต้องทำบิลอะเปิดเครื่องคิดเลขไปด้วย เปิดโน้ตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยหุยสบายนะครับผมสบาย ถ้าเกิดใครเคยใช้ trackpad ใน MacBook อะไรอย่างเงี้ยจะรู้ว่ามันจะมี gesture การใช้งานที่แบบว่ามันทำให้เราติด แล้วเราย้ายไปใช้คอมอื่นไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็มี ถ้าเราปัดขึ้น นี่ หรือสมมุติถ้าเกิดเราจะเอามันกลับมาใช่ปะเรากดอย่างนี้ นี่ มันก็จะขึ้นมาเนี่ยสี่แอปที่เราเปิดไว้ แล้วเวลาเรากดอันไหนเนี่ย มันก็จะกลับมาใน layout เดิมที่เราวางไว้ แล้วแอปที่เราจิ้มอ่ะก็จะขึ้นมาอยู่บนสุดนะครับผม ให้ดูที สมมุติอยู่งี้นะ เราปัดไปเพื่อเปิดแอปอื่น เรา ดันมันขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยมันจะขึ้น สี่ แอปที่เราเปิดไว้ เรากดอันนี้ก็ได้ เห็นป่ะ YouTube ก็จะอยู่บนสุด อันนี้ Google Chrome เนาะ Google Chrome ที่เปิด YouTube อยู่ก็จะขึ้นมาบนสุด แล้วสมมุติถ้าเกิดเราจะปิดหมดเลย ปัดขึ้นงี้ มันจะไปอยู่ด้านข้างใช่ป่ะ ปัดอีกที หายไปแล้ว ใช้งานง่ายมาก ใช้งานดีมากๆนะครับ ต่อมาที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัว Stage Manager ตัวนี้ที่บอกไปว่าเดี๋ยวนี้มันไม่จำกัดแล้วนะว่าคุณต้องซื้อ iPad Air iPad Pro เท่านั้นถึงใช้ Stage Manager ได้ ตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วครับผม เปิดเลย Stage Manager ปั๊บ แล้วเวลาเราเปิดแอปต่างๆ เปิด Doc เห็นไหม นี่มาแล้วนะครับ แล้วไอ้ที่เราเปิดก่อนนั้นเนี่ย อ่ะ ไอ จี มาเลยเห็นป่ะ กลับไปที่บันทึกเสียง นี่ เอ้ย หาไม่เจออ่ะ นี่ โน้ต หดมัน หดมัน อ่า จะได้ดูง่ายๆ หรือไอ้ไอ้กรุ๊ปแอปแรกที่เราเปิดไว้อ่ะ มันก็ยังอยู่นะ อีกอันที่ผมชอบมากคือ ผมเรียกว่าฟีเจอร์เหวี่ยงนะครับ แบบว่า มึงไปอยู่ไกลๆกูดิ ไปอยู่เป็นที่เป็นทาง ก็คือสมมุติอันเนี้ย เราจะเอาโครมอันเนี้ยไปอยู่เป็นที่เป็นทาง กด มันก็จะไปเต็มจอฝั่งนู้น อันนี้ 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 setting อ่ะ split เป็นสองอันอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรน่ารักนะครับผม ถือว่าน่าใช้งานมากๆสำหรับ iPad OS ยี่สิบหก นะครับ มันทำให้แท็บเล็ตอะเข้าใกล้ความเป็นแล็ปท็อปมากขึ้นนะครับ แล้วก็รุ่นเริ่มต้นอย่างเงี้ย ก็ลบข้อจำกัดหลายๆอย่างออกไป ลองไปเล่นกันดูนะฮะ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะมีอีกหลายๆฟีเจอร์ที่อาจจะอัปเดตขึ้นมาทีหลังนะครับ ผมก็ลองติดตามกันดูนะฮะ ส่วนตัวผมจะไม่พูดถึงดีไซน์เยอะว่า Liquid Glass เป็นยังไงแล้วนู่นนี่นั่นนะครับ มีคนทำเยอะแล้ว แต่ว่าอยากจะมาแชร์ตรงนี้ว่าแม้กระทั่ง iPad รุ่นเริ่มต้นน่ะ ก็ใช้งานได้ดีขนาดนี้นะครับ ลองไปศึกษากันดูนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ